สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องสุดสยิวว่าวิวใจมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่าพักเนี้ยมีสาวๆกับหนุ่มๆนะฮะถามผมมาเยอะทีเดียวว่าเอ่อ ทำไมแฟนไม่ค่อยทำการบ้าน อยู่กันมานานแล้วบทรักเริ่มเบื่อ เริ่มเซ็งเริ่มแบบ หาทางออกหาความตื่นเต้นให้ชีวิตคู่ไม่เจอเนี่ยนะฮะผมก็เลยไปกลั่นกรองนะฮะเหมือนเดิมประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ยให้ออกมาเป็น สี่ ข้อนี้นะครับ สี่ ข้อที่จะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยตื่นเต้นขึ้นมานะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายชอบฟีสเจอริ่งที่ไหนนะฮะอ่ะเหมือนเช่นเคยหลักๆเลยเนี่ยผมเอามาจากความชอบของตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อนๆรอบตัวที่ผมเคยไปพูดคุยในวงเล่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะหรือสาวๆเหมือนกันเพื่อนๆรุ่นน้องที่เป็นผู้หญิงที่แบบเวลาผมไปถามไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ get ไอเดียเหล่านี้มานะฮะผมเลยจัดมาเป็นสี่อันดับ top hit นะครับเป็นการเปลี่ยนสถานที่แล้วกันใช้คำว่า outdoor มันจะดูน่ากลัวไปนิดนึงเปลี่ยนสถานที่ make love จากบนเตียงเนี่ยให้ไปเป็นที่อื่น แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยประเด็นของมันคือสร้างความตื่นเต้น สร้างความเร้าใจ แล้วก็ทำให้ไอลีลารักเนี่ยนะครับที่เคยมีเดิมๆเนี่ยมันไม่น่าเบื่อนะฮะ คำถามที่สาวๆหรือหนุ่มๆถามผมมาว่าทำไมแฟนไม่ชอบทำการบ้านเนี่ยบางครั้งถ้าเรานึกย้อนไปดูพฤติกรรมของตัวเราเองหรือคู่ของเราเนี่ยเราอาจจะพบว่าเออบางทีมันทำอะไรซ้ำซากกันเกินไปนะครับเช่น มีบทรักมีรักกันทุกครั้งทำแต่บนเตียงทำแต่ในห้องนอนทำแต่ในที่เดิมๆฉากเดิมๆนะฮะสีสันเดิมๆแสงสีเดิมๆหรือแม้แต่เปิดเพลงเดิมๆหรืออะไรก็ตามชุดเดิมๆหน้าเดิมๆท่าเดิมๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมอยากให้คุณตัดออกไปจากหัวนะฮะแล้วก็ ลำลึกอ่าไม่ใช่ลำลึกนะฮะเอา reference ของผมเนี่ยเอาไปปฏิบัติใหม่เพื่อสร้างสีสันให้ความรักของคุณไม่ไม่น่าเบื่ออ่ะอันดับหนึ่งเลยนะฮะที่ผู้ชายชอบที่สุดแล้วก็ผู้ชายอย่างผมเนี่ยตราหน้าเลยชี้หน้าเลยผู้ชายอย่างผมชอบที่สุดเลยคือที่ไหนรู้ไหม ในรถในรถยนต์นะฮะในรถยนต์ส่วนตัวของเรานี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นนะฮะอย่างเช่นสมมุติเรากลับจากทำงานรถติดหรือฝนตกหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันอยู่ในภาวะที่ต้องอยู่ในรถกันนานๆเนี่ยลองเริ่มบิวอารมณ์กันตั้งแต่ในรถนะฮะเอามือลูบๆคลำๆจับๆจูบปากบ้างจับตรงนั้นตรงนี้บ้างที่เป็นจุดที่เรารู้นี่ว่าคู่ของเราแฟนของเราเนี่ยเขาชอบถูกกระตุ้นตรงไหนเราก็ไปกระตุ้นไปจับไปเล่นตรงนั้นนะฮะเป็นการบิวอารมณ์เป็นออเดิร์ฟเรียกง่ายๆเป็นออเดิร์ฟนะฮะก่อนที่เราจะเข้า main course แล้วพอเราเล่นออเดิร์ฟเราจนฉ่ำวาวทั้งคู่เนี่ยพอกลับถึงบ้านเนี่ย main course เรามันจะตื่นเต้นนะฮะหรือถ้าบ้านใครที่จอดรถมิดชิดนะฮะไม่มีคนเห็นนะครับเป็นที่ที่แบบว่า มืดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ในบ้านของเรานะฮะที่จอดรถนะฮะเราสามารถ make love กันในรถก็ได้นะฮะมันจะเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจนะฮะใครไม่รู้ท่าเนี่ยนะฮะในคอร์สฟิน Therapy เนี่ยนะฮะผมสอนไว้อย่างละเอียดเลยถึงท่าทางต่างๆ ถ้าสมมติคุณอยากจะ make love กันในรถเนี่ยจะทำท่าไหนที่ผู้หญิงถนัดผู้ชายถนัด ท่าไหนที่มันจะตื่นเต้น ท่าไหนที่จะบิวอารมณ์เนี่ยในคอร์สฟิน Therapy เนี่ยผมมีรูปให้ดูด้วย แล้วผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่าสาวๆ และหนุ่มๆ ควรจะทำท่าไหนที่จะ make love กันในรถเพื่ออะไรเพื่อเพิ่ม passion เพิ่มเสน่หาเพื่อความตื่นเต้น เพิ่มความตื่นเต้นให้คู่รักของคุณเนี่ย ใช้ขอขอใช้คำทะลึ่งนิดนึงนะกระเส่ากว่าเดิมนะฮะสยิวกว่าเดิมกระเส่ากว่าเดิมในบทรักนั้นๆนะฮะอ่ะมาถึงอันดับที่สองนะฮะ อันนี้ผมชอบเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมชอบเป็นที่หนึ่งแต่หลังจากไปสำรวจคนรอบๆตัวผมมาแล้วเนี่ยอันนี้กลายเป็นที่สองนะฮะคือการมีอะไรกันหน้ากระจกอันนี้สอนบ่อยๆนะครับมีอะไรกันหน้ากระจกมันมันตื่นเต้นยังไงมันทำให้เราได้เห็นภาพของตัวเราเองกับคนรักของเรานะครับมันเหมือนเราดูหนังโป๊อะเหมือนเราดูหนังสดแต่ว่าเป็นตัวเรากับแฟนเราเล่นนะฮะไม่ต้องไปถ่ายคลิปไปอะไรเพราะว่าผมไม่แนะนำให้ถ่ายคลิปมันจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นในภายหลังนะฮะเกิดคลิปหลุดโทรศัพท์หายอะไรขึ้นมาเนี่ยเดือดร้อนนะฮะแต่แค่เรามีอะไรกันหน้ากระจกเนี่ยมันก็ตื่นเต้นแล้วเราได้ชำเลืองไปมองโอ้โหลีลาดีนะวันนี้เอ้ยวันนี้หุ่นเป็นยังไงวันนี้แบบโอ้โหยกขาสูงวันนี้เข้าไปลึกหรืออะไรเงี้ยนะฮะเราจะเห็นลีลาของตัวเราเองแล้วก็ลีลาของแฟนเราจากกระจกเนี่ยมันเพิ่มความตื่นเต้นนะฮะแล้วมันทำให้ไอ้ลีลารักครั้งนั้นเนี่ยบทรักครั้งนั้นเนี่ยมันเร่าร้อนขึ้นกว่าเดิมมันฮอตขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเคยมีอะไรกันแบบเบื่อๆแล้วลองไปยืนกันหน้ากระจกหรือนอนแล้วมีกระจกอยู่ข้างหน้าเนี่ย ดูภาพตัวเองในกระจกดูภาพแฟนในกระจกเนี่ยมันสร้างความเร้าใจเพิ่มขึ้นได้มากทีเดียวเลยนะฮะสำหรับผมมันมากทีเดียวนะฮะอ่ะอันดับสามที่ผมชื่นชอบเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าผู้ชายอีกหลายคนแล้วก็สาวๆบางคนก็ชื่นชอบนะครับก็คือการ มีบทรักกันในน้ำนะฮะไม่ใช่เป็นชาละวันนะฮะแต่ว่าในน้ำในที่นี้อาจจะเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นพูลวิลล่าส่วนตัวนะครับบางคนชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบภูเก็ตพัทยาหรือทะเลสวยๆแล้วมีพูลพูลวิลล่านะฮะห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่มันมิดชิดเนี่ยการ make love กันในพูลวิลล่าเนี่ยมันตื่นเต้นนะฮะยิ่งกลางวันก็ตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งแสงแดดสาดส่องมาที่ผิวมันดูเซ็กซี่หรือกลางคืนนะฮะเปิดไฟสลัวสลัวเห็นแสงดาวบนฟ้าพระจันทร์เต็มดวงอะไรอย่างเงี้ยมันฟินนะฮะหรือแม้แต่ถ้าไม่มีพูลวิลล่าอ่างอาบน้ำก็ได้อ่างอาบน้ำที่บ้านหรืออ่างอาบน้ำในโรงแรมเนี่ยมันให้มิติความรู้สึกที่แตกต่างนะครับแล้วเราเราผู้ชายผู้หญิงนะครับ make love กันในน้ำเนี่ยไอเสียงน้ำกระทบผิวเนี่ยแจ๊ะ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 จับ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 เนี่ยมันได้อารมณ์นะฮะมันตื่นเต้นมันให้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็แก้เบื่อได้ดีมากๆเลยผมจะบอกให้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยการ make love กันในน้ำเนี่ยมันสนุกมันตื่นเต้นมันว่าวิวนะครับสร้างความบันเทิงได้ระดับ โปรเฟส Professional เลยทีเดียวนะฮะอ่ะข้อสุดท้ายนะครับแต่ก็ไม่ท้ายสุดเพราะว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหมือนกันแต่มันอาจจะจะอันตรายหรือเสี่ยงไปนิดนึงนะครับก็คือการมีอะไรกันในห้องน้ำที่ไม่ใช่บ้านนะฮะอันเนี้ยเมื่อก่อนตอนสมัยวัยรุ่นผมทำบ่อยเพราะว่ามัน มันตื่นเต้นนะอันนี้ฟังไว้เป็นบทเรียนเป็น reference นะอาจจะไม่ต้องไปทำจริงนะเพราะผมจะบอกว่ามันอันตรายนะครับเมื่อก่อนตอนผมวัยรุ่นเนี่ยบางทีเวลาไปผับหรือไปบ้านเพื่อนหรืออะไรเงี้ยบางทีถ้าถ้าผมแบบกึ่มๆรู้สึกนึกสนุกเนี่ย สะกิดแฟนแล้วก็ชอบเข้าไปแอบจั๊กจี้ บิ้วกันอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยนะฮะมันได้อรรถรสมันได้ความตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะกลัวคนรู้ตื่นเต้นเพราะกลัวคนเห็นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไม่แนะนำถึงขนาดว่า make love กันจริงจังอะไรเงี้ยนะฮะมันอันตรายมันเสี่ยงนะครับแต่เข้าไปแบบว่าเหมือนแบบอาจจะเล้าโลมจูบๆกอดๆอะไรเงี้ยมันก็สร้างความบันเทิงเริงใจแล้วพอเรากลับไปบ้านเนี่ยไอ้ไฟรักหรือไอ้บทโหมโรงนะฮะบทเล้าโลมที่เราเราบิ้วกันตั้งแต่นอกสถานที่เนี่ยพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยไอ้ไอ้ความคุกรุ่นหรือความตื่นเต้นเนี่ยมันยังอยู่แล้วมันจะทำให้การ make love หรือบทรักครั้งนั้นนะมันเร้าใจมากกว่าเดิมนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Fin Therapy ถ้าสาวๆฟังแล้วชอบใจอยากเรียนแบบลงลึกนะฮะไปเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ของผมที่ชื่อว่า Fin Therapy ผมสอนอย่างละเอียดเลยว่าไอการ outdoor นอกสถานที่หรือ make love สร้างความตื่นเต้นเนี่ย มันทำได้ที่ไหนบ้างที่คุณจะปลอดภัยแล้วก็ใช้ท่าอะไรบ้างในแต่ละที่นะฮะผมบรรยายไว้โดยละเอียดมากๆละเอียดมากๆบอกเลยฟังแล้วเข้าใจ get เห็นภาพเลยไม่ต้องจินตนาการมากเลยนะฮะสนใจก็ทักมาที่นี่เลย ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค นะฮะผมพร้อมที่จะนำพาคุณไปสู่โลกใหม่ที่จะทำให้ชีวิตรักของคุณมันมีสีสันมากขึ้นคู่ไหนที่เบื่อกันแล้วคู่ไหนที่เริ่มจะรู้สึกว่าโอ๊ยใกล้หมด passion แล้วแฟนไม่ทำการบ้านนานแล้วหรือเราไม่อยากทำการบ้านกับแฟนแล้วเนี่ยมาลงเรียนคอร์ส Fin Therapy แล้วชีวิตรักของคุณจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับเวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ Fin Therapy มีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง ยี่สิบ ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับใน Fin Therapy จะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดู แบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้งสิบบทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ